โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ Fantasy NewWorld นะครับทุกคน วันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ เซิร์ฟ Fantasy NewWorld ก็น่าจะเป็นในเซิร์ฟนี้ครั้งแรกในปีนี้เลยนะทุกคนคลิปแรกก็บอกเลยว่ามีกิจกรรมจะมาให้ดูด้วย บอกเลยว่าสายฟรีโคตรต้องดูและไม่ควรพลาดนะครับ แต่ก่อนจะพาไปดูกิจกรรม พามาดูของโปรโมชั่นปัจจุบันแล้วก็บอกเซิร์ฟด้วยดีกว่าเพื่อคนมาดูครั้งแรกหรือมาดูช่องผมครั้งแรกเลยหรือว่าไม่เคยดูเซิร์ฟนี้ บอกนะครับว่าเซิร์ฟเนี้ย Fantasy NewWorld ก็ตามชื่อเซิร์ฟเลย เป็น WarZ แนวแฟนตาซีนะครับ ระบบเซิร์ฟนี้ก็เหมือนเซิร์ฟแท้เกือบทุกอย่าง เพราะว่าเช่าดาวก็กดเช่าตรงนี้ได้เลย ตัวละครก็กดเช่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเช่าที่เว็บทุกคนนี่เห็นไหมกดเช่าได้เลยนะครับทุกคน ส่วนที่เหลือถัดมานะครับจะเป็นพวกแบบว่าไอ้นี่โปรโมชั่นนะครับทุกคนก็จะราคาตามนี้เลย 50 90 เริ่มต้นกันไป ถัดมาอีกทีนึงคือราคา 500 บาทนะครับ จะได้เพิ่มเติมมาเป็นกล่องสุ่มนะครับ ก็กล่องได้ราคา 500 ขึ้นไป ซึ่งถามว่ากล่อง drop อะไรก็ลุ้น drop เซต legend นะครับพัน legend แล้วก็หมื่น mythic นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเข้าสู่กิจกรรมที่ผมบอกดีกว่าว่าเนี่ยมันมีกิจกรรมใหม่ต้อนรับปีใหม่แอดฝากมาให้รีวิวนะครับทุกคนนั่นคือนี่ครับกิจกรรม AirDrop นะครับเดี๋ยวขอย้ำเรื่องเวลาก่อนเวลาจะ drop มีประมาณเที่ยงนะครับ drop 6โมง3ทุ่ม3ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็ตี 3นะครับทุกคนแต่เวลาเนี่ย drop ไม่เหมือนกันแต่รู้สึกว่าเวลา peak time เนี่ยคนจะ drop เยอะนะ3ลูกนี่3ลูกเที่ยง6โมง3ลูก3ทุ่ม3ลูกส่วนนี้คือเป็นลูกเดียวลูกเดียวแล้วก็1ลูกส่วนเที่ยงคืนเนี่ยจะเป็นพิเศษ3ลูกคือใครอยู่ดึกรอเที่ยงคืนผมว่าน่าจะคู่แข่งน้อยนะครับซึ่งตามที่เขาแจ้งนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้แบบเฮ้ยเล่นอยู่ไม่แจ้งเตือนแจ้งเตือนเด้งหน้าจอนะครับทุกคนว่า airdrop จะตกแล้วก็จะสุ่มตกใน map PVP ทุก map นะครับย้ำว่าสุ่มตกใน PVP ทุก map แต่เขาจะแจ้งบอกอยู่แหละว่า drop ที่ไหนนะครับส่วน airdrop จะตกหลังจากนั้นแต่ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับต้องรอเวลาแป๊บนึงก็คือเหมือนถ้าตกถึงพื้นปุ๊บอะตุ้มปุ๊บอะยังเก็บไปได้นะครับต้องรอแป๊บหนึ่งก็คือเอาง่าย ก็ควรไปอยู่ใกล้ๆกล่องแหละแต่ก็ต้องห้ามตายด้วยนะครับทุกคนที่เหลือก็จะแบบว่ากดตัว M ดูจุดตกได้นะครับทุกคนประมาณนี้โอเคก็อันนี้คือกิจกรรมที่แอดฝากมาให้รีวิวซึ่งบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะมากวันหนึ่งนี่ on แบบว่า 70-100 บวกบวกนะทุกคนดูดิตอนนี้คือคนเยอะจัดกูเล่นอะไรดีส่วนเซิร์ฟ roleplay มันคืออะไรวะ roleplay ผมไม่เคยลองเลย roleplay ลองมาดูดิ roleplay เอ๊ะ roleplay มันคือแบบไหนวะผมไม่เคยเห็นแต่เคยเห็นนะแล้วว่า
เฮ้ยเพื่อนข้างหมื่นข้างล่างบึ้มเลยนะเว้ยเพื่อน
มันมี fantasy roleplay
อะไรเนี่ยตีกูมีสาม
เออกูเห็นมันตีอยู่
แล้วเป็นทีนี้จะยิงรู้เรื่อง
คนเองไง
ไหมเนี่ย
fantasy roleplay เล่นยังไงวะ
ได้
มันเป็นยังไงวะ
มันเฮ้ยกินน้ำวิ่งอย่าลืมกินน้ำวิ่ง
ก็คือมีแต่หมื่นใช่ไหม
เดี๋ยวมันวิ่งหมดในตัวตะกี้
เออลองน้ำวิ่งหมดนะ
ลองบ้างดิอ๋อก็คือ roleplay นี่คือหมื่นมันจะราคาถูกใช่ไหมเพราะงั้นกูอย่าเผลอไปเอาหมื่นจริงลงเด้อทางนั้นอ่ะใช่ป่ะ
มันเดิน กู เออตีได้10
ผมก็จะถูกใช่ไหม
ได้
เอาแดงก่อนเพื่อนเอาแดงก่อน
ถูกปะ roleplay ไหนดู roleplay ดิ
แดงกันตาย
roleplay
เฮ้ยตีได้สิบอะไรเย็น
ไปสามเลยเพื่อน
มีขายไหม
ไอเย็นตัวหน้าตีได้สิบ
roleplay มันหาจากไหนอะ
ไอเย็นเย็นเย็นตีได้สิบอะไรเย็น
มีเพื่อนที่ท้ายสุดที่นี่
ไอเย็นเย็นตีได้สิบอะไรเย็น
ก็คือผมคิดว่ามันน่าจะ feel ใครอ้วนที่แบบว่าเซ็ตเหมือนจะราคาถูกอะเซ็ตแบบว่าเล่นง่ายๆเห็นไหม
ไอเย็น ไอเย็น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 เลยแตก
คือเล่นเหมือนทั้งเซิร์ฟนะครับ แต่ระดับเราอะ
ไอเย็น
มันจะเล่นได้เหรอวะ ไปหมื่นแท้ดีกว่านะครับ
เฮ้ยอย่าไปยิงมันนี่พี่เดี๋ยวมันมา
ช่วงนี้กำลังแบบว่าศึกษาวิชาจันเนกับจันเกอร์แบบว่าเต็มที่ด้วยสายวัดสุดอะแบบว่า
ก่อน ตัวหลวง
อย่าไปยิงอย่าไปยิงอย่าไปยิงตัวบนตัวบน
ช่วงนี้มีไฟในการหนึ่งหรือยิงคนต่างๆนะผมแบบว่ารู้สึกว่าผมจะพยายามแบบ วัดแม่งละเฮียช่างหัวพ่อผมแม่มันแล้วก็ขอไปเปิดกล่องโชว์คนดูด้วยสักแป๊บหนึ่งนะไปเซิร์ฟ safe zone no PVP เข้าไปยืนทำอะไรกันตรงนี้หรือ เดี๋ยวเราไปดูก่อนถือว่าพาสอบบรรยากาศในเซิร์ฟประกันแล้วค่อยไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเมื่อกี้มันมีอีกเซิร์ฟหนึ่งที่คนยิงกันอยู่แค่นี้คนก็รวมๆก็50 60 70คนได้เพราะว่ายังไม่เปิดเซิร์ฟหนึ่งให้ดูนะแล้วก็เซิร์ฟฟงเซิร์ฟฟาร์มอีกคนเยอะจัดนะครับ อ๋อพ่อ ตกปลาเยอะจัดดูดิแค่คนมาตกปลายังเยอะขนาดนี้เฮียเซิร์ฟนี้คนเยอะขนาดไม่รู้ด้วยเองละกันนะเฮ้ย มันแจกกล่องดีไหมนะ เฮียลองเปิดสักหน่อยแล้วกันนะผมมี100กล่อง 1,000 บาทได้ประมาณ20กล่อง ผมมี100กล่องลองเปิดดิว่ามันจะ drop ยากไหมผมว่า drop ไม่ได้ยากหรอกเพราะว่ากล่องมันราคา500อ่ะนะครับ500ได้ประมาณ10กล่องนะครับทุกคน ไปกันเลยครับไปกันเลยเฮียตั้งค่าปุ่มก่อนปุ่มยังไม่ตั้งเลยสัตว์ อาจารย์เราก็ปรับเสียงเบาๆลงนะ โอเค คนดูบอกเหมือนจะนิดเดียวเองแต่จริงมันมีผลนะนี่ epic มาโอ้ยทีนี้100กล่องเปิดสบายก็งั้นเปิดกล่องชิวๆแล้วกันนะครับถ้า 5,000 บาทมูลค่ากล่องทั้งหมดที่ผมมี 5,000 บาทดูซิว่า 5,000 บาทเนี่ยจะได้ mythic และ legend กี่เซตนะครับ legend มาละหนึ่งนะครับผมจะนับแค่ mythic กับ legend นะครับทุกคนอย่างอื่นผมไม่นับนะครับทุกคนไปฮะ ปึ๊บ แต่ถ้า legend มาเยอะก็อาจจะไม่นับแหละตอนนี้คือรู้สึกว่ามัน มือลั่น มันก็ไม่ได้ drop ง่ายปะดูดิ ว่าถ้าให้กดอะไรต้องอะไรอย่างนี้ไปเนี่ย โง่ตั้งนานปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตอนแรกว่าจะไม่นับ legend ละคิดว่า drop ง่ายคิดมันก็ยากนี่หว่าแสดงว่าเซิร์ฟนี้ก็ mythic กับ legend ก็ราคาจะพอตัวอยู่ของใหม่นะเปิดกล่องอะนะครับ ได้มา2ชิ้นนะครับตอนนี้ ไปกันต่อครับ เปิดงี้เร็วดีงี้เร็วดีเฮ้ย drop อีกแล้ว เดี๋ยวเพิ่ง drop ไปคนอื่นเป็นเรื่องเป็นราวไปโอ้บา legend เอ้ย
หารับเอ็นซีครับรับเอ็นซีรับเอ็นซี
แต่ mythic ไม่ drop ไปหรอ เฮ้ย
หาเอ็นซีหาเอ็นซี
อันนี้ผมไม่ตกใจที่ legend drop นะ
หาเอ็นซีครับหาเอ็นซี
ตกใจที่ว่า mythic นี่ผมหมดไปจะประมาณ 2,000 แล้วนะ mythic จะไม่ drop
หารับเอ็นซีครับ
แม่มึงแต่น่าจะมีสุ่มวงล้ออยู่ปะสุ่มวงล้อการันตีใช่ไหมเดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ย เฮ้ย
หารับเอ็นซีครับ
แม่มึง legend มาเยอะก็ดีใจอยู่แหละแต่คือมันไอ้ที่มันคนเรามันต้องหวังขั้นสุดท้ายหรือเปล่าหมื่น mythic ปะพัน legend มันเหลืออะไรอะมันพอกินหรือเปล่า โอ้โห อะไร อะไร สลัน
หารับ NC ครับ
ผมดูก่อนตอนนี้ผมมีมิ ผมมี legend อยู่นะทุกคน
รับ NC รับ NC
มีอย่างละ 10ส่วน mythic ผมมี2โอเคนับง่ายๆ10กับ2เราค่อยนับทีเดียวไงว่าของเกินมาได้เท่าไหร่นะครับโอเคปะ ไปต่อ มาเป็น C N C N C มันโอนให้กันได้เหรอวะ โอนในเว็บได้ใช่ปะผมเห็นในเว็บมันมีอยู่ไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจแต่มารับอีกแสดงว่าน่าจะได้นะครับ แต่อันเนี้ย ที่นี่ไหลเร็วมากนี่เกินครึ่งหนึ่งนะครับหายไปประมาณ 4,000 2,000 3,000 บาทแล้วนะตอนนี้ถ้าเป็นราคาเติมนะ นี่ 3,000 กว่าบาทแล้วกูยัง ไม่มีน้ำมันพืชไม่มีแววเลยนะครับแววน้ำมันพืชงงไหมมุกนี้ ขอโทษแล้วกัน ถ้ามุกไม่หา เครียดเลย เครียดกับมุกไม่พอเครียดกับกล่องอีก คือผมไม่ได้เติมก็จริงแต่คือ มึงผมทุกอย่างที่บอกว่าผมเล่น WarZ ผมจะคิดตลอดว่าเล่นแบบเล่นห่วงของแบบให้มันได้ feel WarZ
หารับ NC
การเปิดของว่าจะจินตนาการว่าถ้ากูเติมเองอ่ะแล้วกูเกลือขนาดเนี้ย
รับ NC ครับรับ NC
กูรับไม่ได้หรือว่าอันนี้คือ rate ปกติผมก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ผมว่ามันจะมีสุ่มของเราการันตีอยู่ปะที่เขาเอาแต้ม NC ไปสุ่มใช่ไหมเดี๋ยวไปดูหน้าเซิร์ฟอีกทีหนึ่งเพราะถ้าระบบเหมือนเซิร์ฟแท้ทุกอย่างมันจะมีสุ่มของล้อมันจะการันตีเซตหมื่นอยู่ ถ้าเซิร์ฟแท้เก่าอ่ะเติม 10,000อ่ะกูเคยเติมด้วย10,000การันตีเฮียดวงไม่ดีนี่
รับ NC ครับ
mythic ไม่ออกเลยส่วน legend นะครับได้ปืนมา4นะครับปืนมา4เอาเดี๋ยวบวกดูว่ากี่ชิ้นนะปืนมา4นะครับ หัวมา7บวก2ตัวนะครับก็13ชิ้นนะครับ13คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ100นะครับ 13% โอกาสออก legend นะครับ ก็เยอะอยู่พอแล้ว mythic มันไม่น่าจะต่ำกว่า5หรือ 2-3% อ่ะ มันจะออกยากจังอ่ะเพราะผมไปบางเซิร์ฟ 0.2 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังออกเลย 0.2 เนี่ย 0.1 เนี่ย แบบน้อยๆนะ 0.1 0.2 ตัวละครนี้มันเท่ว่ะ เซตเหรอ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ทำไมเท่อ่ะ ฮัลโหล เฮ้ยทำไมเท่อ่ะ เกินบ่าววีกรุงทนสั่งชอบชื่ออุเทน92เฮียไอ้พวกนี้มึงข้างอะไรกันเนี่ยน้องจะตีใคร ฮ่าเอ้ยกูออกเลย งี้ออกเลยนะครับก็ หมดไปไวเหมือนโกหกนะครับสำหรับ 5,000 บาทในการเปิดกล่องนะครับเฮีย แต่ราคาของมันจะดูราคาอยากดูราคาที่อยากชมราคานะว่า mythic ราคาเซ็ตละกี่บาทนะครับ มันจะมีวงล้ออะไรเงี้ยปะไอ้สุ่มวงล้อเนี่ย lucky wheel เนี่ยนี่อันนี้คือสุ่มการันตีนะครับใช้แต้ม TK ในการซื้อซึ่งอัตรา rate TK เมื่อกี้ลืมดูก่อนเติมกี่บาทได้กี่ TK ผมไม่รู้ว่ะเนี่ยต้องดูในเว็บนะ หรือว่า TK นี่มันใช้อะไรแรกวะ TK TK ไม่รู้อ่ะแต่มันมีในเว็บอยู่ผมเห็นในเว็บแต่ผมไม่ได้เปิดเว็บค้างไว้อ่ะแล้วผมไม่ได้ login รหัสค้างไว้ขี้เกียจไปก๊อปรหัสมาเดี๋ยวรหัสหลุดอีก <laughs> ก็เลยขี้เกียจให้เป็นรหัสใหม่ก็นั่นแหละอันนี้คือวิธีได้หมื่นอีกอย่างหนึ่งการันตีได้นะครับทุกคนการันตี สุ่ม250ครั้งไม่รู้กี่บาทนะมูลค่านะประมาณนั้นแหละนะครับทุกคน ส่วนที่เหลือผมว่าทำอะไรนะดูราคาหมื่นในเซิร์ฟ สตรีมเมอร์เหรอโอ้ไม่นานไปแล้ว mythic ราคาเท่าไหร่ ไม่ไหวคมอุ้ย อันนี้แถวหนึ่งโอ้โห ของเก่ายัง300เลยอ่ะปืนอันนี้ปืนของโปรที่แล้วนะนี่ หัวตัวของโปรเก่าเลยแต่นี่ปืนของโปรที่แล้วนะครับ เฮียพอเซตใหม่กูนี่ไม่น่าต่ำกว่า300 400อ่ะเอาตรงเลยนะแพงอ่ะ mythic ใหม่กูแพงอ่ะ ไม่กล้าเล่นไว้เยอะ <laughs> ไปหย่องซะแล้วอ่ะนะครับ ลองหนึ่งหนึ่งอ่ะสักหน่อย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 ละกันเฮียในครั้งผมมีเซตใหม่ปะวะไอ้มีเซตเก่าปะวะ โอ้โห พี่น้องพองไผ่ ชนดู เฮีย มันเซตเก่าอ่ะเซตเก่าแค่โปรเดียวอ่ะผมไม่มีไงใหม่เลยละกันแอดมินขอโควต้าเซตหนึ่งนะครับแอดมินไม่ว่ากันเนาะ <laughs> แอดมินบอกไม่จงไปถามสุขภาพสักคำ ต้องกดมาให้โดน1 2 3เดี๋ยวโอ้โหมันรออ้าวที่มันคมบำรุงแต่ขอเดี๋ยวขอเนี่ยนะครับผมครับ
เซตพี่มันทึกกอผมเหรอ
ใช่ครับผมนิดนึง ของเราโปรที่แล้ว
ขอยิงผมมาได้ไหม อะไรนะ
ของเราโปรที่แล้วผมโปรใหม่
ขอผมขอยิงผมไปได้ไหมไม่รู้เท่าไหร่
ได้แล้วเดี๋ยวขอเอาของมาจัดของแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะโดนกูต่อมือกูแข็งได้ดีไม่ได้ warm แล้วปกติผมจะ warm ก่อนแต่หลังนี่คือกูจะเป็นจันเนให้ได้เลยหมายถึงเป็น feel เดียวจันเนไม่ได้คมเขาหรอกแต่กูฝึกตัวเองอยู่ เม็ดหนึ่งใช่ไหมครับ มา ดูชื่อกูด้วยฝรั่งเศสมาปล่าเลบองมองซีเออร์
ขอยิงผมเลยพี่ขอไม่นะ
นัดเดียวใช่ไหม
ตั้งแค่นั้นเดียวกันดอก ขอยิงตัวไม่ได้พี่ โอ้มันทึกกว่าผมจะไหวเนี่ย
มันมี regen ไหมครับทางการ regen
คิดไหมพี่อาคิดไหมผมไม่มีกินอ่ะ
อัดครับ
อ่านได้ไหมพี่พี่อ่านได้ไหม
อัดอยู่ครับ แม่แต่กูอัด จะมือแข็งตาแรกกูจะตายเลยปะเนี่ย เอาวะ เล่นไหม
มาทำ
ตอนแรกมือแข็งก่อนนึงนะ แตก
ผมยังไม่โดนเลยขอโทษนะพี่ผมเล่นตัวได้พี่ผมเล่นไม่เก่ง
ไม่เป็นไรครับ regen ไหมครับทางการ regen ไหม ผมจะเล่น mythic ต่อครับ เซตผมโกงไงแต่มันก็โกงไม่ได้หรอกโปรเดียวไหวไหม
ไม่เป็นไรพี่ แต่ผมได้เล่นละ
อันนี้เสียอยู่ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่โดนเลยนะครับขอใหม่ ขอเรียกยังไม่โดนเลยใช่ไหมเมื่อกี้ มือแข็งอะไม่ได้ warm มา แต่ถามว่า warm แล้วเก่งขึ้นไหมก็ไม่หรอก โดนมายิงเยอะละ เฮ้ยมันโดนเยอะอยู่ ทีปั๊มยาไอ้สัตว์เกือบตาย โอ้ยเฮียปั๊มยาอุ้ยเมื่อกี้ผมชิวมากเลยโอ้โหเว้ยไม่ใช่ชิวมากกู ไม่คิดว่าจะแตกไม่ใช่ว่าชิวมาก ใช่ว่าไม่คิดว่าจะแตกครับเมื่อกี้พอโควต้าเซตเดียวพอวันนี้มือแข็งนะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้คือเห็นไหมที่ผมไม่ได้กระตกกระตากตอนกูเล่นอ่ะกูไม่ได้ลนลานเพราะว่า ผมไม่ได้คิดผมจะแตกนะครับโอ้ยขออภัยเป็นครับแตกโง่ไปหน่อยขออภัยครับไปปกติพอดีกว่าแต่จริงคืออยากจะล้างแค้นเล่นต่อเซตนึงนะครับแต่คือไม่ได้ขอเซตเก่าแอดมินไว้นะครับแอดให้แต่เซตใหม่ผมเกรงใจก็ถือว่าให้หนุ่มนั้นไปแล้วกัน แต่ที่บอกว่าเมื่อกี้คือแพ้ก็คือแพ้ครับ
ไม่กลางเดินได้
ไม่อ้างหรอกไอ้เหี้ยถามว่าแค้นไม่แค้นคือจริงๆนะเว้ยเมื่อกี้
โอ้ยเฮียนั่นได้ปืนเขียวกูเฮีย
ผมว่าผมได้มันเยอะไงผมก็เลยว่าเอ้ยยิงให้เสร็จแล้วค่อยปั๊มยาสูตรทีเดียวแต่คือปั๊มยาไม่ทันหรือไม่ทันหรือไม่ติดไม่รู้แต่คิดว่ากดไปแล้วนะครับ
ฮัลโหลเล่นไหมครับเฮีย
เซ็งว่ะ ช่างมันนะครับเดี๋ยวเอาเล่นนัวเซิร์ฟปกติแล้วกันเสียดายว่ะ
บูมาเว้ยเหี้ยบู
เดี๋ยวเอา Mythic
ไหนบูวะ
Legend แล้วกัน Legend
เนี่ยไอ้บูอยู่เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยไอ้ในโซนเนี่ย
โอ้ผมเสียดายว่ะ เมื่อกี้
บู
แต่เมื่อกี้คือเอาตรงนะ
ไอ้บูไหนเหรอ
ไม่คิดว่าจะแตกเลยเมื่อกี้
มาลีไง อ๋อไอ้บูเพื่อนมาลีเหรอ
บูไงบูมาเรีย
ชิวเกินกู
เอาไอ้บูที่ฟันเหลืองๆเย็นๆมา
โอ้โห
อ๋อไอ้บูเพื่อนมาลีแล้วมันไม่ได้ยศอ่ะ
บูมันด่ามึงอ่ะ
บูไหนวะ
โพลี่โพลี่ที่มีพี่โพลี่
บูไหนวะบูไหนวะ
แล้วทำไมไม่ได้ยศอ่ะ
บูบาร์บี้คือใครวะ
โพลี่โพลี่ตีมาโพลี่
ไม่รู้แต่เมื่อวาน กูเล่นกับมันอยู่
โอ้ยไอ้ดุยไหนบอกจะรับกูเข้าแคน
โพลี่โพลี่
มาโดนไปต่อนะครับเดี๋ยวผมลืมปิดล็อกหนนี่ว่ะ
วะดุย
อะไรวะเขาเรียก
เดี๋ยวขออยู่ข้างบนเลยแล้วกันนะครับ
ตีมา
<laughs> ขอเกียร์หน่อย
ว่า
ตีมาหน่อยตีมา
ที่ยังเสียดายไม่หายเลย
เฮ้ยมันไปขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
น่าจะขอเดี๋ยวผมขอเซตเก่าแอดมินไว้ดีกว่านะ
ไอ้บูเมื่อวานมีหมื่นนะเว้ย
เฮ้ยโพลี่โพลี่เร็วๆตีมา
ครับ ขอเซตเก่าแอดมินไว้รอบหน้านะ
หมื่นทีก็เฮียแล้วไม่มีใครเล่นแล้ว
จะเล่น 1-1 สะใจหน่อย
เร็วโพลี่
เพราะมีไฟหนึ่ง
พวกกูทิ้งละ
เอาดิ
จริงๆนะเว้ยผมเมื่อกี้ผมว่าก็อย่างที่มันบอกอ่ะมันบอกว่ามันไม่เก่งมากมันก็ไม่เก่งมากจริงอ่ะเพราะผมเคยเจอเก่งกว่านี้เว้ย
เฮ้ย
แต่ไม่กูไม่ได้พูดว่ากูเก่งกว่านะกู
บูเจ็บ
ไอ้ดุยบอกเอากูเข้าแคนเนี่ยดุย
ก็กากกันแหละแต่คิดว่า มันกากเหมือนผมไงพอได้ลุ้นหน่อยแต่กูกากกว่าใช่ไหมเมื่อกี้
เอาไอ้จอยด้วยไอ้จอยด้วย
เออเนี่ยเชิญ
เสียดายว่ะเมื่อกี้
เอา
เข้าแคนหน่อย
แล้วกลัวมึงอ่ะ
ไวแคนมันเยอะเปล่า
เสียดายว่ะ
อะไรครับ
เฮ้ย
ร้องอะไร
ไอ้เหี้ย
ติกกูแตก
ฟังนะกูอ่ะ
มิสติกกูแตก
มึงฟังไว้แคนกูจะมาล้มทุกคนในประเทศนี้แล้วพวกมึงจะผวา
เบอร์ลูกสองแล้วมาเล่นคืนได้
ใครเป็นที่อะไรวะนะ
เจ็ตยังไม่มีเลยชิบหาย
พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ น้องพูดว่าอะไรนะครับ
เหม็นเปรี้ยวไหมครับเหม็นเปรี้ยวไหม
พูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
ผมไม่ได้พูดครับพี่
พูดอะไรนะ
ผมไม่ได้พูดครับพี่
โอ้ยแค่เด็ก
เนี่ยจะเป็นโปรใหม่นะกูลงต่อไปแล้ว
เข้าใหม่หน่อยรับแล้ว
แล้วจะเป็นราคาของก็ยังไม่เกรงใจแอดมินเขาเลยผมคนที่เกรงใจนะครับ คนดูบอกตอนนี้ขนาดเกรงใจหมื่นแตกไปแล้วเซตหนึ่ง
มาดีห้องไหนมาดีห้องไหนพี่
เขาย้ายเป็นพวกกูครับ
ใช่เหรอ
เออ
แม่งอุตส่าห์ก่อนปีใหม่ถ้าใครดูคลิปผมที่เป็นเซตเนี้ยตึงๆเลยกูตบกูจากขาดทุนน่ะผมตบได้เมื่อคืน2เซตอ่ะ
เข้าครับเข้า
วู้ฮู้
จอยไปได้ไหมดุย
วู้ฮู้รัชปูไปต่อมาใหม่ใหม่มันไปเรียกเพื่อนมา
ไม่เลียมไม่เลียม
ไปเรียกเพื่อนมาหลายซาด
ไม่เลียมรับด้วยนะ
ไหนมีอะไรมาแลกไหมแบบว่าเพื่อความมั่นใจฝากกับหัวแคนไว้
ลืมซื้อน้ำวิ่งเกือบแล้วไง ชิ้นน้ำวิ่งยังเป็นจำเป็นเกือบแล้ว
ฝากกับหัวแคนกันเหลี่ยมไหม
เกือบตายทั้งเป็น
มันได้ตังค์ได้ของไปมันก็ล้มแคนเหมือนเดิม
อะไรนะอะไรกูฟังนะกูเป็นหัวแคนกูให้คนอื่นหมดเมื่อวานเขาได้เซ็ตหมื่นลูกแคนได้เซ็ตหมื่นไปกูเตะออก
ใช่เหรอ
เอ้ยเออ
มาเนี่ยผมเอาของแบบนี้กันไว้ได้ปะอยากเข้าอ่ะ
มันต้องเล่นเป็นแคนเว้ย
เอาไหมพี่เอาไหมพี่
กูพาไปลงเซ็ตหมื่นเมื่อวาน4-5 ตัว
อยู่ไหนวะ
เอาไว้ก่อนพี่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ล่างมาดิ ไล่เหมือนกันละ เอาหนีทำไมอ่ะ
จะตาย
โห
อยากเข้าแคนครับพี่
ยิงแต่หัวหัวเท่ากันมือเท่ากันนี่ทำไมวะเออผมไม่ได้อัดตัวซะหน่อยใช่ไหม ถือว่าเท่ากันแหละเพราะว่า
อะไรนะ
ไม่มีใครเขายิงตัวหรอกเล่นรีเจนอะ
หนาวแน่กูไม่แบบพูดเดี๋ยวมึงหนาวอ่ะ
เดี๋ยวมึงหนาวด้วยคืออะไรวะน้ำวิ่งหมดเร็วจังอะทำไมมันร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ผมไม่รู้น้ำวิ่งมันจะหมดหรือเปล่าคนดูมันดูไม่ออกอะคนดูบอกทีนะว่า มันเป็นอะไรวะ
มีเซ็ตอะไรอะ
ขอแพ็คแค่ขอแพ็คอะ
แคนโนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยแคนเขาชื่อเขาก็เขียนอยู่ไม่เห็นหรอ
มาดิมาดิฮัลโหล
อะไรโนสุ
แคนพี่นี่โหดไหมครับพี่
มีใครเล่นเลยเหรอวะ
ดุย
มีตัว mythic ก็มาเถอะวะเพราะว่าผมเล่น regen ผมชิลไงราคามันไม่หนักเท่า mythic นะครับแต่ก็แพงอยู่แหละของใหม่
ผมไม่ยอมนะพี่
เฮ้ยหมาตัวไหนพูดไว้สัตว์
แล้วมันมาจริง เดี๋ยวเล่นต่อโอ้โห ยากว่ะ
เดี๋ยว
สู้อยู่นะ
ไอ้ดุยไม่ไหว
ไม่หนีหรอก ไม่หนีหรอก โอ้ย โทษพี่ผมผิดไปแล้ว แต่มันเจ็บอยู่นะเว้ย มันโดน regen ยิงน่าประมาณ 4-5 เมตรตายนะครับแต่ <laughs> กูก็ลืมคิดไปเลยว่าปืนกูก็ยิงมันเข้าอ่ะแต่ปืนมันยิงกูเข้ากว่าดิเฮีย อุตส่าห์หัวโล้นๆเซตามะหัวโล้นๆกูแตก
ไม่เหลี่ยมตัวนะ
อยู่ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละนะครับทุกคนวันนี้โห วันนี้คือ
ไม่
ไหววะ เฮีย
เป็นยังไง
พี่
ตอนแรกคิดว่า สู้ mythic มันก็ไหวอะทุกคนอย่างที่บอกว่าเรายิงมันเข้านะครับปืนเรายิงมันเข้าแต่ว่ามันเจ็บมาแค่ที่ผมยิงผมมา3 เมตรอะโอ้มันสมานะเมื่อกี้มันหนีสมานะแต่ก็ลืมคิดไปหรือเปล่าว่าปืนมันยิงเราเข้ากว่า <laughs> พ่อแม่มึงไม่ใช่พ่อเข้ามานะโคตรพ่อโคตรแม่เข้าเลยเฮีย หัวกูแทบขมับแทบร้าวไอสัตว์ เมื่อกี้ผมลง เซฟเลยนะ ZPVP อันนี้ไม่เคยลองเลยอันนี้คือเซฟอะไรมาลองดิอันนี้เพราะว่าผมจะไปหาหนึ่งละแต่ถ้า mythic ผมไม่เล่นนะเพราะว่ามัน <laughs> เกรงใจแอดมินเขาอะ โอ้โห โอ้ย หนักใจวะ พี่เอ้ย legend ได้ไหมพี่ พี่ครับ <laughs> พี่เอ้ย พี่เอ้ย legend ได้ไหมผมลืมบทล่องหนเมื่อกี้ผมเลยกดเลข2ไปให้มันลองปลดล่องหนนะครับ พี่เอ้ย legend ได้ไหมพี่บ้าว น้องไม่กล้าเล่น mythic แล้วอะเกรงใจอะ โอ้ลูกนี้ผม warm mythic warm epic ก่อนเอ้ย warm legend warm epic ก่อนดีกว่าพี่มี legend ไหมพี่
พี่
มี legend ไหมครับ
มี
โอเคครับ <laughs> เชื่อลูกจริงๆได้ warm ก่อนเว้ยตาม mythic อะแต่ตาม mythic ก็ถือว่ามันก็ พลาดไอ้ตัวเองแหละเฮียแต่น่าจะ warm ให้มือมันเย็นก่อนนะไอ้ทุย warm ให้มือมันแข็งก่อนมือเย็นผ้ามึง มาจ้ะ เปลี่ยนเป็นแนวนี่หน่อย
ผมเล่นแบบนี้ได้พี่
ได้ครับได้ครับ เชียได้เซ็ตหมื่นใหม่เลยวันนี้อ่ะเอ้ยแต่มันถึกกว่าแต่ปืนมันไม่ค่อยต่างกันอ่ะมันยิงผมอ่ะ ถ้าเอาปืนโอ้โหถ้า คือมันเบากว่าผมแค่ประมาณ20 10 20 damage 30 damage ไม่เกินนี้นะครับไม่เกิน20 damage หรอกเอ้ย เอาไป damage โชว์ก็ประมาณ5-6 damage แหละ5-10 damage แต่ถ้า damage รวมมันก็ประมาณ5 คูณ 8อ่ะ10 20 30 10 40 damage ประมาณนี้ไม่เกินนั้น damage รวม ยิงไม่เข้าเลยวะ แกเก็บผมแกเก็บนะ แกเก็บแต่คือ
ขอเปลี่ยนลูกซองเด้อซองนี้ไม่โดนขอเปลี่ยนเป็นปืนพระรามนะพี่
ได้ครับ ผมแกล้งเจ็บนะเพราะว่าถ้าผมไปแกล้งเจ็บมันจะคิดว่าผมยิงมันผมไม่เจ็บไงมัน ให้มันแบบว่าให้มันกล้าเล่นแล้วมันพลาดเอง มันเกี่ยวหรอว่าซองพระรามยิงโดนง่ายกว่าผมซองเมื่อกี้ หรือหมายถึงว่าซองพระรามมันดีกว่า โอ้ยปั๊มยาสัตว์เอ้ย ปั๊มยาเลยไปหน่อย โอ้ยทำไมกูเจ็บจังเลยอะ นี่ซองมันซองเก่าเนี่ย นี่ครับหมื่นเก่าแต่มันเพิ่งเก่าไปโปรที่แล้วเองนะครับ วิ่งจูกับเราเลือดเต็ม หัวทุกเมช ไม่ไหววะ มันโกงไปผมว่านะ
เล่นต่อไหมพี่เล่นต่อไหม
ต่อไหมเฮียอะไรวะ
เหลือเล่นตายครบเสร็จเลย
น้อง มาเซตเดียวกันดีกว่าเล่นอีกรอบนึงกันเพราะว่าถือว่า ผมไม่รู้จะเล่นอะไรไป safe zone แม่งตอนนี้แม่งเดือดเกินเวลาเนี้ยเวลา peak time ตอนนี้คนเยอะนะครับไปโซโล่นี่คือผมว่าถ้าโซโล่นี่ใครปิดขำๆพอดีกว่าไปจริงๆเหมือนกูเมื่อกี้ <laughs> มาเอาหมื่นมาไล่เลยเฮีย มาเดี๋ยวผมเล่นคนนี้ตาท้ายนะเพราะว่า ใช่เซิร์ฟเดิมปะใช่ครับ ชุบ มาแล้วจ้ามาจ้าน้องพี่มาแล้ว วินเจนมาแล้วจ้า แต่มันชนะไปกูไม่ได้สุขดีใจเลยเพราะมันเซ็ตตัวเองไงไอ้เหี้ย แต่มันยืนชิวเลยมะยืนพ่อยืนแม่ให้กูยิง 4-5 เม็ดไม่เข้าไม่ศึกษา ร้ายเหมือนกันนะมึงเนี่ย เฮ้ยใส่แม็กใช้อะไรเฮีย เฮ้ยมันใส่แม็กช้าจังอ่ะโอ้กูตายอีกแล้วพี่ขออีกรอบดิรอบนี้ตายโง่มากเลยตาท้ายโดนตาท้ายจริงละ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมงุนงิดตัวเองมากเลย แม่งนึกว่าใส่แม็กเสร็จแล้วนะครับคุย โอ้ยวันนี้อะไรเนี่ยวันนี้จะไม่ชนะใครเหรอโอ้เซิร์ฟเต็มอีกงุนงิดว่ะ งุนงิด mythic ปิดท้ายแม่งเลยมาไม่สนใจละแอดมินขออภัยนะถ้า mythic แตกวันนี้ขออภัยจริงๆไม่ไหวว่ะมาเฮีย ดูดิว่าไอคนที่เข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยมันจะเซตอะไรมาเล่นนะครับแต่ผมใส่ regen ไว้นะ งุนงิดแล้วว่ะ เฮีย เมื่อกี้แม่งผมคิดว่าใส่แมสเสร็จแล้วก็คือโอ้กูเต็มส่วนแล้วนะครับพ่อมึงใส่ไม่เสร็จ ชนะแบบเมื่อกี้แบบแพ้แบบขาดลอยอะทำอะไรไม่ได้เลย อะไรวะ ไม่ได้วัดเลยไหมหนีอย่างเดียว <laughs> มาเดี๋ยวผมใส่เซตนี้ไว้แต่ถ้าคา mythic มากูก็ mythic เลยปิดท้ายนะจบไปนะครับแอดมินวันนี้ขอใช้เต็มโควต้าแล้วกันแอดให้มา2กูจ่ายไป2เลยอะ มีใครมาไหม เพราะไป safe zone ไม่ไหววะมันเดือดเกินอะอย่างที่บอกว่า safe zone เวลานี้ผมว่าถ้าไม่มี clan ไม่มีตี้นี่ <laughs> เอา epic ไปชิวๆดีกว่าเผื่อไปหลอยเก็บของได้ผมว่าได้ด้วยเพราะ epic อะสัตว์เล็กๆอะคนมันจะไม่ค่อยสนใจหรอกเว้ยนอกจากว่าเราเก็บของเอามันสนใจขึ้นมาทันทีแต่ถ้าอยู่ที่ step ละมือไว มือแมวอะนะครับ เรียกว่าไง มือผีมือผีใครมันจะชิงของดูของเร็วก็สบายได้ของฟรีไปผมว่า หรือไม่ก็หาตี้อะ ถ้าให้ดีก็ผมว่ามาเล่นเซิร์ฟนี้ประจำก็หา clan เลยดีกว่านะหาตีมันไว้ใจไม่ได้แม่งโดนของขึ้นมาใครจะรับผิดชอบแต่ผมเล่นแบบไม่สนใจของอยู่แล้วไง <laughs> ของซับแต่ก็แจกคนในเซิร์ฟอยู่ดีครับเพราะว่าแอดมินให้มาเล่นไงก็ถ้าผมแตกไปบ่อยไม่ต้องขอบคุณกูนะขอบคุณแอดมินที่เอาของมาให้เล่นนะครับ <laughs> เอาของมาให้แจกดีกว่าไม่ใช่คำว่าเล่น เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอเฮ้ย พ่อมึงเถอะ แม่งทีหลังถ้าผมเจออย่างนี้ผมไม่เล่นละ ที่แบบเอาหมื่นมาเล่นกับซอง legend เก่าเนี่ยเฮีย ยืนให้กูยิงเดินเล่นชิวๆเลยไอ้สัตว์ ยิงไป3-4 เม็ดไม่หนีเลยอะ ปิดท้ายมา มันจะคนเดิมถ้าคนเดิมมา legend นะครับจะไม่ต้องเสีย mythic แต่ถ้ามันไม่ใช่คนเดิมแล้วมัน mythic ผมก็ mythic ซัดแม่งเลยมาไอ้หนุ่มคนเดิมเฮีย เอามันต่อไปกันใหม่ มาจ้าน้อง เหลี่ยมกูไหมเนี่ย
โหพี่
มา ไม่ต้องโหลพี่แล้ว ยิงกูขาดนี้ไม่ต้องโหลพี่แล้วมา1 2มึงจะคมไปไหนน้อง ปั๊มยาไม่ทันอีกแล้ว ครูสาแบบรอให้มันยิงให้หมดแบ็คแล้วส่วนปั๊มยาไม่ทันโอ้ วิวันนี้ bad time ทุกคนพอละสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปวันนี้ไม่ไหวจริงว่ะเป็นที่อะไรเนี่ยเฮ้ย ไอสัตว์ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ท้ายปียังตึงๆส่งท้ายปีอยู่เลย ไม่เชื่อลองไปหาดูคลิปนั้นอะ จากจะขาดทุนนะผมไปยิงตบหมื่นได้มาคืน2เซตอะจากเสียไป2เซตอะได้คืนมา2เซตกลับมาเท่าทุนแล้ววันนี้อะไรเนี่ย ปั๊มยาไม่ติดบ่อยชิบหายเลย ไม่ใช่ปั๊มไม่ติดนะครับใช้ว่ากดปั๊มช้าไปนะครับคุย ขออภัยครับคำหยาบวันนี้เชื่อโอกาสหน้าแล้วกันทุกคนวันนี้ก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่จบเชื่อดีแล้วแม่งหงุดหงิด ไปแล้วขอบคุณครับ ก็ จริงๆนะผมอยากจะเป็นคลิปแต่คือ ก็ฝากคำคมไว้หนึ่งคำคมแล้วกันนะครับ อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรทำขอบคุณครับ